และคลิปนี้นะฮะคือรีวิว The Flash ครับผมมาใครไปดูมาแล้วมาคุยกันนะฮะว่ารู้สึกยังไงนะครับก็รีวิวเลยแล้วกันนะครับว่าภาพรวมเนี่ยผมรู้สึกยังไงนะครับหลังจากดูมาโอ้โหส่วนตัวผมชอบมากนะครับผมออกตัวเลยว่าผมเป็นแฟนของผู้กำกับคนนี้นะแอนดี้มุชเชตินะฮะหลังจากเรื่องที่แล้วเนี่ยเขากำกับ It สอง chapter เลยนะฮะทำได้ดีมากๆพอมากำกับ The Flash เนี่ยอุ้ยไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะว่าหนังฮีโร่เขาก็ทำได้ดีเหมือนกันนะฮะผู้กำกับคนนี้อายุ สี่สิบเก้า น่าจับตามองมากนะครับคือแบบถ้าให้ไปเทียบกับหนังรวมๆภาพรวมของจักรวาล ดี ซี ที่เราดูมาตลอดนะฮะหลายปีที่ผ่านมาจนเรื่องนี้เขาบอกว่าจะเป็นหนังที่ reset จักรวาล ดี ซี ในอนาคตแล้วนะฮะหลังจากเจมส์กันมากุมบังเหียนใช่ไหมผมว่าเป็นการส่งท้ายจักรวาลเดิมที่ดีมากๆนะครับถ้าเทียบกันแล้วอย่างที่บอกนะผมว่าถ้าเอาแบบเป็นหนังเรื่องเดี่ยวนะ The Flash ของเรากว่าจะมีหนังเรื่องเดี่ยวนี่ก็ผ่านมากี่ปีแล้ววะรอคอยกันหลายปีมากนะไหนจะปัญหาเรื่องค่ายไหนจะปัญหาเรื่องนักแสดงอย่างเอสรามิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหปัญหาเยอะแต่พอได้ดูแล้วผมว่าผมแบบ แทบจะไม่มีอะไรติเลยคือดีหมดอ่ะดีทุกอย่างเลยแต่ติไม่กี่อย่างเท่านั้นเองเดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนตัวนี้เป็นหนึ่งในหนังฮีโร่ที่ผมบอกว่าเลยว่ามันอยู่ในใจผมเลยดูมาเนี่ยโอ้โห ชอบจริงๆอะเอาข้อดีก่อนแล้วกันนะฮะเป็นข้อๆนะข้อดีเนี่ยผมให้เลยว่า The Flash เป็นฮีโร่ที่เท่มากๆของ ดี ซี พลังของเขาเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเขาสามารถวิ่งได้เร็วมากๆเร็วเหนือแสงนะครับผมชอบมากเลยฮีโร่ตัวนี้พอเวลาใช้พลังเนี่ยเราได้เห็นการวิ่งใช่ไหมโอ้โหมีเอฟเฟกต์อย่างเงี้ย ซี จี มีการวิ่งแบบผ่านเมืองผ่านประเทศอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างสมมติอยู่เมืองหนึ่งแบทแมนเรียกให้ไปช่วยภารกิจอีกเมืองหนึ่งนี่เขาวิ่งปั๊บเมืองนี่รอบข้างวิวทิวทัศน์ location เนี่ยเคลื่อนผ่าน The Flash นะฮะสวยมากนะครับแล้วก็มีลูกเล่นเวลาเขาแบบใช้ความเร็วนะเวลาเหมือนหยุดนิ่งคล้ายๆเป็นภาพ slow ไปหมดอันนี้อาจจะไม่ได้สดใหม่อะไรเพราะเราเห็นอย่างในหนังของ Marvel ไปแล้วบางเรื่องที่ Quicksilver ใช้นะแต่ว่าใน The Flash ก็ทำได้เหมือนกันไงมันก็ต้องมีลูกเล่นแบบนี้ด้วยแล้วก็อาจจะมีเพลงประกอบเข้ามาแต่ The Flash เนี่ยมุมมองเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นภาพแบบแบบมุมมองแบบปกตินะมันจะเป็นมุมมองที่แบบว่าเป็นสีส้มๆหน่อยนะเพราะมีพลังสายฟ้ารอบๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นหนึ่งในฮีโร่ของ ดี ซี ที่เจ๋งมากนะแล้วชุดก็เท่ด้วยนะฮะหลังจากได้ชุดจากแบทแมนแล้วก็พัฒนาชุดมาแล้วในในภาคนี้เจ๋งมากครับสองข้อเด่นเลยคือการได้เห็นแบทแมนนี่แหละครับกลับมาในภาพยนตร์เรื่องนี้อันนี้ไม่ได้ spoil อะไรนะเพราะว่ามันเผยตั้งแต่ตัวอย่างยันโปสเตอร์เลยนะครับการกลับมาของไมเคิลคีตันนะครับในบทของบรูซเวนอันนี้โอ้โหแฟนๆแบทแมนฮือฮาแล้วก็ว้าวมันมากบอกเลยว่าเอาใจแฟนแบทแมนหนึ่งเก้าแปดเก้าแน่นอนนะครับสมัยแสดงกับแจ็คนิโคลสันที่เป็นโจ๊กเกอร์เลยนู้นโอ้โหนานมากคือแบบกลับมาในปัจจุบันก็ยังเท่เหมือนเดิมนะชุดเชิ้ต รถอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยออกจะแบบล้าสมัยนิดนึงอาจจะแบบมีอะไรที่ตลกตลกเนาะยุคสมัยเขาเปลี่ยนแล้วพี่แกไม่อัปเดตอะไรเลยอะ <laughs> อย่างว่านะเรื่องราวในหนังเนี่ยเขาบอกว่าแบทแมนเนี่ยเหมือนอารมณ์เหมือนเกษียณแล้วอะก็อตแทมเนี่ยกลายเป็นเมืองที่แบบว่าจากอันตรายที่สุดในโลกกลายเป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในโลกแล้วอาชญากรรมไม่ค่อยมีแล้วแบทแมนก็เลยไม่ต้องออกโรงมากนะครับก็เลยแบบอยู่ในถ้ำสบายๆอยู่ในปราสาทแบบชิลๆแล้วนะแน่นอนละตัวละครอื่นก็เท่ซูเปอร์เกิร์ลนะครับอย่างคาร่าครับแสดงโดยซาชาคารีก็เท่นะฮะอาจจะในเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้มีซูเปอร์แมนนะครับแต่ก็เป็นการเปิดตัวซูเปอร์เกิร์ลนะก็แบบมีพละกำลังเท่ดุดันเหมือนกันนะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนักเท่าไหร่นะครับไอจักรวาลนี้ก็มีเรื่องมันเพี้ยนเยอะดีเหมือนกันนะนอกจากบรูซเวนจะเปลี่ยนคนแล้วเนี่ยอย่างซูเปอร์แมนเนี่ยก็ ไม่มีนะในโลกนี้คาเอลเนี่ยแต่มาเป็นคาร่าแทนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถูกส่งมาให้เพื่อ ปกป้องคาเอลนะแต่ปรากฏว่ามันมาเฉลยว่านายพลซอสเนี่ยดักจับยานก่อนจะถึงโลกได้แล้วทารก ก็ไม่รอดนะคาเอลอะโดนฆ่าตายก่อนมันก็เหลือเหลือแต่คาร่านะพละกำลังนี่ก็เลยอาจจะถดถอยไปหน่อยไม่เท่าซูเปอร์แมนแล้วก็มีบทส่งท้ายของเบนแอฟเฟล็กนะครับในบทบาทของแบทแมนนะฮะที่เรื่องนี้จะกลับมารับบทบาทอีกครั้งแล้วก็จะไปโผล่ในอควาแมนอีกเรื่องใช่ไหมเออก็ใหญ่เขามีหนังเดี่ยวสักทีบ้างอะสรุปไม่ได้มีนะอย่างน้อยในเรื่องนี้ก็มีฉากให้เขาแบบเออเป็นแบทแมนบู๊อีกหน่อยเว้ยจากที่เห็นใน Justice League ก็เห็นในเรื่องนี้อีกนะครับเรื่องนี้แทบจะบอกว่าเป็น Justice League เลยก็ว่าได้นะไหนจะมีนายพลซอสไหนจะมีกาลกาดอตในบทของ Wonder Woman ที่มาเซอร์ไพรส์ไหนจะมีเจสันโมโมอาคือแทบจะเป็น Justice League เจ แอล เลยนะเนี่ยเรื่องนี้เซอร์ไพรส์มีแล้วแบบตัวละครที่อยู่ในจักรวาลเนี่ยมีเข้ามาในเรื่องด้วยมันสมเหตุสมผลมากเลยผมว่านะคือแบบเราเวลาเราดูหนังฮีโร่อะเราจะคิดว่าในจักรวาลเนี้ยในโลกเนี่ยมีฮีโร่หลายตัวเวลามีปัญหาทำไมฮีโร่ไม่มาช่วยกันเรื่องนี้จะตอบโจทย์ตรงนั้นได้ดีมากเลยว่าเออเขาก็ติดต่อกันตลอดนะแต่แต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่ว่างทำงานอยู่หรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มาแต่ถ้าว่างก็มาช่วยกันตลอดแต่บางเรื่องเนี่ยจะไม่พูดถึงแล้วก็ไม่มาช่วยเลยนะแต่อันนี้อยู่ในจักรวาลเดียวกันเว้ยทำงานด้วยกันน่ะคือเนี้ยตอบโจทย์มากคนจะแบบเออมันต้องงี้ดิวะอะไรอย่างงี้เลยนะข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับผมคือเนื้อเรื่องนี่คือเด่นชัดมากนะสำหรับ The Flash เนี่ยผมชอบเนื้อเรื่องเนื้อหามากจริงๆแล้วผมไม่เคยตาม comic อะไรเลยแล้วก็ไม่รู้หรอกว่า The Flash เนี่ยเรื่องราวเป็นประมาณนี้ซีรีส์ผมก็ไม่ได้ดูนะไอเวอร์ชันซีรีส์อ่ะเออพอมันมาเล่าแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกอินเหมือนกันนะกับ The Flash นะครับแบรี่อะไรเงี้ยต้องการจะย้อนเวลาไปช่วยครอบครัวช่วยแม่ให้กลับมามีชีวิตแล้วก็เกิดเจอปัญหาเจออะไรมากมายอะไรเงี้ยอุปสรรคที่แบบว่า มาขวางกั้นเขาอะนะครับโอ้โหต้องมาเผชิญหน้ากับนายพลซอสที่โจมตีโลกอีกก็เลยต้องหาทางมาหยุดยั้งหาคนที่แบบพอช่วยได้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้เนาะคือเรื่องราวที่เล่ามาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็เล่าได้ไหลลื่นเพลิดเพลินตลอดนะหนังเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบกว่านาทีเนี่ยไม่มีเบื่อเลยสำหรับผมอะผมอินมากเลยกับเรื่องราวใน The Flash ภาคนี้แบรี่แสดงเป็นแบรี่ได้สองบุคลิกได้ดีมากๆนะครับแบรี่แบบโตแล้วที่เราได้เห็นในจักรวาลหลักกับแบรี่ที่แบบว่าเป็นเกรียนเลยเพิ่งได้พลังมาใหม่ๆโอ้โหพูดมากเกรียนเหมือนตอนที่เขาโผล่ใน Justice League เลยอะยังไงอย่างนั้นน่ะคือชอบเลยครับไอเหตุการณ์แบรี่อัลเลนก่อนที่จะใน Justice League อะได้พลังมาทำอะไรยังไงมาก่อนเนี่ยเราได้เห็นในเรื่องนี้หมดเลยแหละไม่ต้องห่วงเลยมะเขือเทศกระป๋องเดียวล้างจักรวาลได้เลยนะเนี่ยแบรี่เอ้ยอยากจะช่วยแม่อีกอย่างหนึ่งที่ แน่นอนแหละว่าที่ผมชอบก็น่าจะเป็นฉากแอคชั่นนะคือแบบดูอยู่แล้วว่า ดี ซี เนี่ยเขาชอบจัดเต็มในฉากแอคชั่นนะผมชอบใจมากเลยกับแอคชั่นที่ขยี้นานมากในส่วนของสุดท้ายเนี่ยใน part ของไคลแม็กเนี่ยจะเห็นได้ว่าสู้กันยาวมากเลยนะกับการสู้กับนายพลซอสอ่ะเออแม้ว่าอาจจะไม่ได้มันหรือว่าให้อะดรีนาลีนพุ่งปี๊ดนะแต่มันยาวนานมากโดยเฉพาะกับการที่พวกเขาเนี่ยเพลี่ยงพล้ำสู้นายพลซอสไม่ได้อะแล้วแบบแฟดสองคนเนี่ยจะต้อง ย้อนเวลาใช่ไหมวิ่งข้ามเวลาไปแก้เรื่องแก้เรื่องอยู่นั่นแหละอารมณ์เหมือนแบบแก้แล้วแก้อีกจะแก้ไม่ให้แบทแมนกับซูเปอร์เกิร์ลเนี่ยตายแต่ก็ไม่สามารถแก้ได้อะไรเงี้ยผมชอบมากเลยจังหวะเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าขยี้แล้วขยี้อีกอ่ะไอ้เหี้ยคือแบบสงสารว่ะแบทแมนไมเคิลคีตันต้องตายแล้วก็ซูเปอร์เกิร์ลเนี่ยต้องตายในจักรวาลที่แม่ของ The Flash รอดเนี่ยโลกก็จะยังแตกอยู่ดีครับไม่สามารถสู้กับนายพลซอสได้ผมชอบฉากแม่ง Speed Force ตอนแรกๆมากเลยหลังจาก The Flash ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยสามารถวิ่งย้อนเวลาได้โอ้ฉากนี้แม่งอลังการดีนะช่างคิด create ดีจริงๆนะไม่รู้ comic มันเป็นแบบนี้ไหมรูปแบบอ่ะโอ้ชอบมากเลยครับเราได้เห็น multiverse ในแบบของ ดี ซี แล้วเป็นยังไงล่ะยุ่งเหยิงของจริงนะแต่เดี๋ยวของ Marvel ก็จะเป็นแบบนี้แหละอ่ะส่วนข้อเสียครับมีอะไรบ้างสำหรับผมนะข้อเสียใหญ่ๆเลยที่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะให้เรื่องนี้สิบเต็มแต่ให้ไม่ได้จริงๆนะครับมีเหตุผลใหญ่ๆซึ่งมันเป็นเนื้อหานะส่วนใหญ่อย่างอื่นเนี่ยผมมองข้ามหมดเลยเพราะว่ามันดีงามแต่มันจะมีบทที่แบบว่าอันนี้เป็นความโง่ของผมเองแล้วก็เป็นความโง่ของเพื่อนผมด้วยเพราะว่าผมคุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆครับมันเป็นเหมือนอะไรที่แบบว่าคนดูแบบต้องจับใจความเอาเองก็คือแบรี่คนที่สามไอ้แบรี่ที่แบบว่าผลักแบรี่จักรวาลหลักให้เข้ามาในไทม์ไลน์เก่านั่นแหละฮะที่หน้าตามันเละๆเหมือนปีศาจอะนะฮะคือเรารู้นะครับว่าแบรี่คนนี้มันคืออนาคตของแบรี่คนที่สองแบรี่ที่มีแม่นั่นแหละแบรี่ที่แม่ไม่ตายคือเหมือนประมาณว่าในขณะที่มันกำลัง หาทาง ช่วยแบทแมนกับซูเปอร์เกิร์ลเนี่ยอยู่ใน Speed Force อยู่ใน Paradox อะใช่ไหมมันก็หาไม่ได้จนมันเป็นตัวแบบเนี้ยไอตัวที่สามซึ่งปรากฏว่าผมงงๆกับบทของไอ้หมอนี่มากเลยอ่ะมันเล่าได้แบบห้วนๆแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ว่าเหตุผลที่มันผลักแบรี่จักรวาลหลักให้เข้ามาในปัจจุบันเพื่อจะสร้างตัวตนคนที่สองขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่แบบเอาแบบชัดเจนอ่ะใครอธิบายได้ดีแบบรู้เรื่องมั่งอธิบายในคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะผมคิดแล้วคิดอีกว่า เอ้ามึงทำแบบนี้ทำไมอ่ะผมงงๆว่ะอันเนี้ยโคตรงงเลย แปลกๆไงไม่รู้ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเป็นเป็นความโง่ของผมเองนะอันนี้ก็เลยหักคะแนนไป สุดท้ายก็เลยตัดเกรดให้คะแนนเท่าไหร่ผมให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบคือเป็นหนังเดี่ยวของ ดี ซี ที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะฮะถือเป็นรองแค่อควาแมนแค่นั้นเองครับผมว่านะ สเกล The Flash มันก็ประมาณนี้แล้วเล่าออกมาได้ดีมากอะครบรสอะแต่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเฮ้ยมันมีตัวละครอื่นมาแย่งซีนแย่งเด่นอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันกลมกล่อมแล้วก็เพลิดเพลินสนุกแล้วล่ะครับเออคิดบทได้นะแล้วก็เป็นการ reset ที่ดีด้วย ดี ซี เนี่ยมันดีตรงเนี้ยมันดีตรงที่ความจริงจังนี่แหละแล้วเรื่องนี้ผมว่ามันสามารถแทรกมุกตลกได้แบบมาแนบเนียนอยู่พอสมควรนะผมว่ามันมีทั้งตลกแบบฮากากตลกฝืดก็มีหรือว่าตลกร้ายก็มาไอ้ตลกเนี่ยตลกแน่ๆผมว่าใครไม่ตลกเลยคือเออเส้นแข็งนั่นแหละขนาดผมอะผมว่าบางทีอะดูหนังฮีโร่ผมว่าแป๊กๆอะเรื่องนี้ยังทำผมขำได้เลยอะโดยเฉพาะแบทแมนไมเคิลคีตันนี่แหละที่เป็นแบทแมนที่แบบล้าสมัยอะคือแบบมันตลกดีจริงๆครับข้อเสียอีกอย่างที่สัมผัสได้เลยแต่อาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรมากมายนักเพราะว่าแต่ถ้าสมมุติเก็บกั๊กไว้ได้เลยดีกว่านี้นะผมว่าจะให้สิบแน่นอนก็คือเรื่องของความเซอร์ไพรส์จริงๆถามว่ามีเซอร์ไพรส์ไหมมีนะครับคือตอนที่เกิดเหตุการณ์พาราดอกอะตอนที่ แบร์รี่คนที่สองพยายามจะหาทางช่วย แบทแมนกับซูเปอร์เกิร์ลให้รอดพ้นอะไรอย่างเงี้ย คือเราได้เห็นพาราดอกจักรวาลอื่นๆด้วยในโลกอื่นๆด้วยนะครับที่กำลังมีปัญหามันแบบคล้ายๆอารมณ์เหมือน incursion อ่ะอ่าใช่ไหมโลกป่วนอ่ะ เราได้เห็นซูเปอร์แมนอย่างคริสโตเฟอร์รีฟด้วยนะครับที่เคยรับบทเป็นซูเปอร์แมนนั่นแหละฮะอันเนี้ยโคตรสะพรึงเลยเป็น ซี จี ที่โคตรเท่เลยนะฮะกลับมานะแล้วก็มีซูเปอร์เกิร์ลด้วยนะแต่ที่พีคกว่านั้นนะครับคือนิโคลัสเคจครับ <laughs> เป็นซูเปอร์แมนผมยาวครับไอ้หนุ่มผมยาวคือเคยมีข่าวลือใช่ไหมตั้งแต่สมัยก่อนว่าเขาจะได้มารับบทซูเปอร์แมนไม่น่าเชื่อนะครับว่า ดี ซี จะเอามาใส่แบบนี้ได้นะฮะ <laughs> เอามาให้คนขำเล่นซะอย่างนั้นนะเออเนี่ยก็เท่ดีเหมือนกันนะถ้าเขาผมยาวนี่ก็เท่ดีครับเซอร์ไพรส์มากเลยนะแต่ถ้าแบบว่าจะบอกว่าคือแบบถ้าเอาแบบเด่นๆเลยนะผมว่าการตลาดของเรื่องนี้ไม่ควรเอาแบทแมนของไมเคิลคีตันมาออกเลยแม้แต่ช็อตเดียวในตัวอย่างน่าจะเก็บกักไว้เซอร์ไพรส์คืออย่างซูเปอร์เกิร์ลเนี่ยเอามาออกได้แต่ไมเคิลคีตันเนี่ยควรจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์หนักในเรื่องเหมือนอย่าง Spider-Man No Way Home ของ Marvel อ่ะอ่าที่กักแอนดรูว์การ์ฟิลด์กับโทบี้แม็กไกวร์เอาไว้ใช่ป่ะแล้วมาโผล่มันทำให้คนดูฮะ ตกใจอะไรอย่างเงี้ยคือไมเคิลคีตันมันเป็นอารมณ์นั้นเลยนะจะเก็บไว้ไม่ให้คนรู้อะแต่พอมารู้ตั้งแต่ในตัวอย่างหรือว่าโปสเตอร์ใส่มามันเลยทำให้ดูแล้วแม่งมันหมดความเซอร์ไพรส์ไปเยอะเลยอะถ้าเก็บเอาไว้จะเป็นอะไรอะแต่การตลาดอะนะเขากลัวคนจะไม่ดูหรอมั้งอ่ากลัวเอสรามิลเลอร์คนเดียวเนี้ยอาจจะขายไม่ได้ก็เลยใส่มาเพื่อแบบอยากให้คนเข้าไปดูแฟนรุ่นเก่าเข้าไปดูด้วยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไม่ได้ครับเพราะว่าตลาดของ ดี ซี มันไม่ได้ mass เหมือน Marvel ใช่ไหม Marvel กักอะไรก็ได้คนก็ดูแต่ของ ดี ซี ถ้าไม่ปล่อยเนี่ยคนอาจจะไม่ดูก็ได้ไงเลยต้องเรียกคนดูหน่อยก็ประมาณนี้ส่วนมีอะไร spoil เพิ่มเติมนะครับฉากซึ้งที่ผมชอบเอานี้ก่อนละกันนะครับผมชอบเลยว่าฉากที่ แบรี่จักรวาลหลักเนี่ยกลับไปแก้เรื่องราวในอดีตนะครับหลังจากเขากะช่วยแม่เขาเอากระป๋องมะเขือเทศไปวางในรถเข็นไม่ให้แม่เนี่ยลืมซื้อมะเขือเทศใช่ไหมแล้วทำให้เป็นเหตุที่ทำให้แม่ตายเนี่ยเขาไปหยิบออกจากรถเข็นออกในตอนที่เขาเป็นเด็กนะครับทำให้แม่เนี่ยลืมเหมือนเดิมจากที่เคยช่วยเพราะว่าลืมเนี่ยเอากระป๋องมะเขือเทศไปใส่ใช่ไหมเอากลับมาเป็นเหมือนเดิมจังหวะไปลากันนะโอ้โหน้ำตาจะไหลนะเป็นจังหวะที่เศร้ามากๆนะครับแต่ก็ยังไม่วายนะอันนี้พูดถึงไปต่อเลยแล้วกันนะครับยังไม่วายหลังจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพ่อเนี่ยกำลังจะโดนศาลตัดสินให้ติดคุกต่อไปคิดว่าพ่อเนี่ยฆ่าแม่ตัวเองใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วพ่อเนี่ยไม่ได้ฆ่านะครับแบรี่เนี่ยก็พยายามหาหลักฐานช่วยแต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยไม่สามารถจับหน้าพ่อว่ากำลังอยู่ในห้างระหว่างที่ แม่อยู่คนเดียวได้แม่โดนฆ่าได้อะไรอย่างงี้มั้ยกล้องเนี่ยกำลังจับพ่อเนี่ยไปซื้อมะเขือเทศได้เนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับถ้าใครดูไปแล้วไม่เข้าใจเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจไปเลยนะส่วนผมกับเพื่อนๆเนี่ยก็เกือบจะพลาดเหมือนกันแต่มาคุยกันอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองก็คือ พระเอกของเราเนี่ยแบรี่เนี่ยแม้จะไม่กลับไปย้อนอดีตไปช่วยอดีตให้มันเปลี่ยนแปลงแต่เขาแก้จากตรงจังหวะพ่อเนี่ยถ้าให้ผมคิดนะผมว่าแบรี่น่าจะเอากระป๋องมะเขือเทศจากชั้นกลางเนี่ยไปวางชั้นบนครับเพื่อให้พ่อเนี่ยเอื้อมมือไปหยิบซื้อกระป๋องมะเขือเทศจากชั้นบนทำให้พ่อเนี่ยเงยหน้าขึ้นไปดูกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดก็เลยถ่ายหน้าเอาไว้ได้นั่นแหละครับปั๊บสุดท้ายพอตัดสินคดีพ่อเลยรอดครับเพราะว่ากล้องถ่ายไว้ได้นี่แหละ ก็เป็นการแก้อนาคตแบบเนียนๆครับแต่หลังจากนั้นสิครับหลังจากตัดสินคดีเสร็จแล้วเนี่ยบรูซเวนโทรมาหาแล้วบรูซเวนมาหาปรากฏว่าบรูซเวนไม่ใช่เบนเอฟเฟล็กครับแต่เป็นบรูซเวนเวอร์ชั่นของจอร์จคลูนี่ครับไอ้เหี้ยอันนี้คือ peak อีกดอกครับอันนี้แหละ peak ของจริงจอร์จคลูนี่เนี่ยก็เคยแสดงแบทแมนนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Batman and Robin นะครับว่ากันว่านี่คือแบทแมนที่ห่วยที่สุดตลอดกาลเรื่องหนึ่งนะเขาว่ากันว่าอย่างนั้นกลับมาเป็นบรูซเวนในจักรวาลหลักครับเอาละครับชิบหายแล้วทีเนี้ยแบรี่ก็เลยอึ้งเลยเอ้าทำไมแบทแมนเปลี่ยนไปก็นั่นแหละแบรี่แกไปแอบช่วยพ่อแบบเนียนๆไงมันเลยทำให้เกิด multiverse อีกแล้วครับแบรี่ไม่รู้จะปรึกษาใครคราวนี้เลยไปหาอควาแมน มันเข้ากับคล้องกับข่าวปัจจุบันเลยนะครับปรากฏว่าอควาแมนเนี่ยยังเป็นเจสันโมโมอาอยู่ยังแสดงเป็นอควาแมนเหมือนเดิมครับเป็นข่าวดีที่เราจะได้ดูจักรวาลใหม่ของ ดี ซี ที่นำโดยเจมส์กันว่าเจสันจะได้แสดงต่อและเจสันก็ยังอยู่ในอควาแมนภาคสองอ่าต่อไปนะครับอาจจะเปลี่ยนแค่บางคนเว้ยแบทแมนเปลี่ยนแต่อควาแมนไม่เปลี่ยนแล้วโอ้โหอควาแมนน่าจะเป็นขี้เมากว่าเดิมนะนะดูทรงแล้วแบรี่ต้องไปซื้อเหล้าให้แล้วปรึกษาปัญหาอะไรก็ไม่ยอมฟังแบรี่เลยนะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยแบรี่เขาเห็นแก่ตัวนะคือถ้าเขากลับไปแก้เหมือนเดิมให้พ่อ ติดคุกเนี่ยทั้งหมดก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่เขาเนี่ยอยากให้พ่อเขารอดพ้นจากคุกไงก็คงไม่กลับไปแก้ให้แบบว่าเอากระป๋องมะเขือเทศไปวางชั้นกลางเหมือนเดิมแล้วก็ให้กล้องวงจรปิดเนี่ยถ่ายพ่อเขาไม่ได้เหมือนเดิมละมั้งเอออันเนี้ยต้องบอกว่าแบร์รี่เห็นแก่ตัวนะมันก็เลยทำให้โลกเพี้ยนแล้วนี่น่าจะเป็นจักรวาลหลักที่เจมส์กันจะมาทำต่อไปครับแต่จอร์จคลูนี่เนี่ยนะจอร์จคลูนี่ปัจจุบันอายุหกสิบสองนะครับถ้าเทียบกับเบนเอฟเฟกเบนเอฟเฟกเนี่ยอายุห้าสิบปีนะครับห่างกันสิบกว่าปีครับอันนี้อายุการใช้งานของจอร์จคลูนี่จะน้อยกว่าแน่นอนครับถ้ามีเรื่องราวแบทแมนต่อไปเนี่ยโอ้โหแล้วจอร์จคลูนี่มาเป็นนักแสดงหลักเนี่ยน่าเป็นห่วงนะทำไมถึงเลือกมาก็ไม่รู้จะเอามาเซอร์ไพรส์หรือว่าจักรวาลที่เราเห็นยังไม่ใช่จักรวาลหลักอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะถ้ามันเอาแบบข่าวในเรื่องของเจสันได้ไปต่อเนี่ยเอองงๆเหมือนกันแต่ว่าพระเอกตอนเจอจอร์จคลูนี่ทำไมหน้าลอยๆเหมือนใช้ ซี จี ก็ไม่รู้นะซึ่งอันเนี้ยเป็น end credit ด้วยนะฮะการไปเจออควาแมนเนี่ยเออก็รอดูแล้วกันนะครับว่าคนอื่นๆจะเป็นยังไงนะครับอนาคตอย่าง Wonder Woman อนาคตซูเปอร์แมนนี่อันนี้เปลี่ยนแน่นอนแล้วเฮนรี่คาวิลเดี๋ยวมีซูเปอร์เกิร์ลด้วยไม่รู้ว่าจะใช้คนเดิมไหมแล้วก็ตัวละครอื่นๆในจักรวาล ดี ซี ที่เจมส์กันจะเอามาเล่านี่ก็เป็นตัวแปลกๆทั้งนั้นเลยน่าสนใจมากๆครับผมก็ก่อนจะลาจากไปผมขอฝากช่องใหม่ของผมด้วยชื่อว่าช่องอคติหนังครับเป็นอีกช่องหนึ่งที่ผมเอาไว้ไลฟ์สดดูซีรีส์พร้อมๆกันหรือว่าคุยตัวอย่างนะครับใครอยากเจอผมคุยสดๆเนี่ยก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับไปกดติดตามให้หน่อยครับกราบนะครับผมไว้เจอกันใหม่กับรีวิวเรื่องหน้าบ๊ายบาย